ครับสวัสดีครับผม,มนายอำเภอพบพระนะครับวันนี้เราอยู่ที่เกาะกลางน้ําบ้าน44ตำบลทีราดน,นะครับวันนี้อำเภอพบพะจัดสภากาแฟนะครับก็เลยเชิญชวนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอพบพระของเรานะครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะครับแล้วก็ปัตชาวบ้านแล้วก็พี่น้องประชาชน นะครับที่มีแนวคิดที่สนใจลักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการพัฒนาพื้นที่โลโกภานะครับโครงการในนี้จัดขึ้นในชื่อว่าสภากาฟแฟยามเช้านะครับละอนา,าคตของโลโกภาะนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพบปะพูดคุยกับพีน้องประชาชนาพูดคุยก,กับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับในพื้นที่ซึ่งอำเภอ้าได,ได้จัด เวียนกันไปทุกทุกที่นะครับทุกๆุกตำบลน,นะครับเดือนนี้เราได้มาจากที่ตำบลฉีราดนะครับซึ่งเราก็จะได้มารับฟังข้อความรับฟังความเห็นรับฟังข้อเสนอต่างๆจากส่วนราชการในพื้นที่นะครับแล้วก็เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก,การระวังข้อราชการของนายอำเภอจะมาเล่าสู่กับพี่น้องประชาชนในพื้นทให้รับทราบแล้วก็หาแนวทางแก้ไขหาแนวทางความร่วมมือ แล้วก็สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับระหว่างส่วนราชการส่วนกลางส่วนราชการส่วนท้องถิ่ราชการส่วนท้องที่ครับแล้วก็พี่น้องประชาชนให้เดินทางไปในทิศทางเดียวกันในพื้นที่ของกรุปพะของเราครับที่ได้จากการูชานนะคะเราจะระดมทุพื้นที่แล้วก็มาช่วยกันแก้ไขปัญหาขห้กจับพี่น้องประชาชนในอำเภอพระของเราในวันนี้คราบผมในนามตัวแทนพี่น้องชาวตำบลยีรากก็ต้องขอ ิดีนรักทุกท่านน้าวการน,นี้นะครับการส่วนตะบนนะครับทั้งสามแห่งวันนี้สี่แห่งนะวันนี้มาด้วยกันครับขาดว่าเล่เนาะว่าเล่เไม่ได้มา,มาวาเล่มาท่านร<ว>องมาครับแล้วก็ท่านพอ,อรทรท,รทรนะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมเสวนาสภา,ากาแฟของพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับท่านปออน้อยนะครับ โชว์ตัวนะครับท่านพอน้อยพอน้อยนี่อยู่ที่พอกองช่างอยู่ที่แม่หละนะครับมาไกลเราพบปะพูดคุยแล้วก็ไปสอบถามท่านกำนันท่านนายกก็บอกว่าน่าจะจัดสถ,ถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ใต้ลมไม้ล,ล่มลื่นนะครับเ <c oughs> ชา้าเช้าอากาศกําลังดีครับอนุนาส่วนราชการก็มากันหลายพักส่วนเหตุที่เราจัดสภากาแฟก็สืบเนื่องมาจากว่าเดือนหนึ่งเรามีประชุมกันครั้งหนึ่งนะครับ ในวันประชุมเราก็จะมีสาระต่างๆมากมายแต่ว่าเรื่องที่เราจะพูดรับทราบปัญหาในพื้นที่แล้วก็นําข้อราชการต่างๆที่ส่วนกลางแจ้งมาแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับส่วนราชการฟังถ่ายทอดให้กับกลำลังเบียย์บ้างฟังนะครับแล้วก็สิ่งต่งางๆที่อยากจะส่งเสริมอยากจะพัฒนาอยากจะช่วยเหลือนอ้องประชาชนในพื้นที่เราก็สามารถพูดคุยแนะนำแลกเปลี่ยนในเวทีนี้กันได้นะครับ คนอื่นก็จะจะขอให้กับทางพื้นที่นะครับเสนอพูดบปะพูดคุยกับส่วนรายการที่มาเกี่ยวข้องวันนี้ท่านก็เห็นแล้วว่ามีใครมาบ้างในวันนี้นะครับอ,อยากจะให้ท่านกำนันนะครับพบปะพูดคุยกับพวกเรานะครับแล้วก็